สวัสดีค่ะพบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะ ปีใหม่แล้ววันนี้เพิ่งเข้าครัวอีกนะคะสองแม่ลูก หยุดไปตั้งหลายวันปีใหม่ พากันเที่ยวแม่ลูกพากันเที่ยว วันนี้เพิ่งเริ่มต้นนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้จี้เพ็กจะมาทำ พะโล้เป็ด
เนื่องจากหมูแพง
หมูก็แพงนะลงเป็ดอีกวันนี้นะคะ แต่ว่า ตั้งใจไว้แล้วตั้งแต่ก่อนปีใหม่อีกเป็ดเนี่ยจะทำแต่ยังไม่ได้ทำสักทีวันนี้ได้เลิกแล้ว
วันนี้เราก็ไม่ได้เอาส่วนแพงของเป็ดนะ
นะแต่ว่าเลือกเอานะเลือกอะไรแต่ละชอบเท้าตีนเป็ดก็เอาตีนชอบปากเป็ดก็ซื้อปากเป็ดมาถุงหนึ่งซื้อสะโพกมาถุงหนึ่งซื้ออย่างละถุงก็แบ่งขายต้องไปที่แมคโครนะคะเขาจะแบ่งเป็นสัดส่วนเลยเราชอบส่วนไหนก็ซื้อส่วนนั้น ไม่ต้องไปคว้ามาทั้งตัวแล้วทำลำบากส่วนไหนมันจะมีกลิ่นมีอะไรเรากลัว ก็ซื้ออย่างนี้มันก็ยังชั่วหน่อยอย่างนี้มันก็ปลอดภัยกว่า ไม่ต้องไปเลือกอะไรมันทิ้งกินได้หมดทุกอย่างนะคะจะทำพะโล้เป็ดก็เครื่องพะโล้เราก็ทำเองนะคะคือพะโล้นี่เราเอารากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้วก็ ไม้หอมนะแล้วก็เป๊ยกาก แล้วก็ใส่กันคาวหน่อยนึงก็คือหัวข่าแก่ทุบก็ แล้วเครื่องปรุงมันก็มีน้ำตาลมาดอกมะพร้าวหรือน้ำตาลทรายน้ำตาล
ปี๊บ
มะพร้าวอะไรดิบมันมะพร้าวน้ำหอมอะไรก็ได้แล้วก็มีนั่นด้วยนะมีซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวเราอยู่ที่เตาแล้วแล้วก็หาซุปก้อนนะใส่สัก 2-3 ก้อน แล้วก็เนี่ยโกหนุ่มบอกว่าที่จะขาดไม่ได้โกหนุ่มบอกว่าใส่เหล้าจีนจักหน่อยนะเดี๋ยวมันจะรสชาติ
ดับกลิ่น
มันจะอร่อยมันจะได้ตับกลิ่นเป็ดมาแล้วมีเกลือนิดหน่อย
มันจะดับกลิ่นเป็ดด้วยนะ
นะก่อนอื่นก็เดี๋ยวเราจะไปที่ครัวร้อน
ทำง่ายๆนะมั่วเอา
เราทำแบบง่ายๆพะโล้ของเรานี่ทำเองเราไม่ไปซื้อเป็นรองนะคะได้ง่ายๆเนี่ยใช้โป๊ยกากใช้ไอเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยเห็นไหม กระเทียมพริกไทยพวกนี้ก็หอมอย่างแล้วเนี่ยสามเกลือนี่พวกนี้ก็กลิ่นมันใช้ได้อยู่แล้วเนี่ยคนหนุ่มมันแกกลัวแกบอกว่าเอาเหล้าจีนดับกลิ่นเป็ดจักหน่อย โอเคไปตามกันมา
ไป ทำประชดหมูนะ กินเป็ดซะเลย
กินเป็ดเลือกเอาแต่ส่วนไหนที่เดี๋ยวอีกหน่อยก็เป็ดก็แพงตามมาเหมือนกันเนี่ยกินไปก่อนเครื่องปรุงเครื่องอะไรพวกนี้นะให้มันได้หอม
อ่ะ
เอาเราจะต้องใส่พวกนี้ก่อนนะของจี้เพ็กนะ ใส่พวกเครื่องหอมหน่อยก่อนนะคะ
กระเทียมพริกไทยและผักชี
เทียมพริกไทยแล้วกาแก่
ข่าแก่
โป๊ยกากไม้หอมเนี่ยของพวกนี้ก็โอ้ย หอมชื่นใจแล้ว นะ แล้วก็ เราจะต้องใส่เกลือนิดหน่อย เป็ดเราเยอะนะใส่เกลือไปเลย ใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลดอกมะพร้าวของเราวันนี้ดอกมะพร้าวมี น้ำตาลดอกมะพร้าว พะโล้ของเราทำเอง น้ำตาลนี่พอใส่ลงไปมันหอมนะ แล้วก็เราปรุงซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวเลย ซีอิ๊วดำ ของจันแสงนะคะที่ย่อจันแสงการส เป็ดตั้ง2 โลกว่า3 โลนะใส่อิ๊ว1 ทัพพี 2ใส่ปริมาณ3 ทัพพีก่อนนะคะ
อันนี้เอาสีเอาความหวานความหอมนะ
สีสัน ความเค็มเราก็ให้เกลือลงไปหน่อยหนึ่งแล้ว แล้วก็ใช้ซีอิ๊ว ขาว
ใจเย็นๆก็ค่อยใส่
เอา1 ทัพพีก่อนนะ
เดี๋ยวจะเค็ม
เมื่อกี้มีเกลือแล้ว1 ทัพพี เราจะปรุงน้ำมันง่ายๆแล้วก็เราใช้ไอ้ เนี่ย จักหน่อยหนึ่ง
ซอสหอยนะ
ซอสหอย1 ทัพพี เราทำเสร็จได้เดี๋ยวจะได้กินกับเส้นบะหมี่ <laughs> กินง่ายๆ เดี๋ยวลวกเส้นบะหมี่กิน เอาใส่น้ำมันหอยไป1 ทัพพี
ต้องลองชิมไหม
เดี๋ยวต้องชิม
หอมแล้วนะอ๋อเหล้าจีนใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยใส่เหล้าจีน ใส่ซุปก้อนเลย
ซุปก้อนนิดหน่อยตัวช่วย
ใส่ตัวช่วยนะใส่ซุปก้อนให้น้ำมันได้ มีรสชาติ 2เนี่ยทำแบบสูตรง่ายๆนะคนบ้านๆเราเนี่ย ไม่ต้องไปหาอะไรลำบากเดี๋ยวเด็กรุ่นหลังก็ทำไม่ได้อีก3 ก้อน4 ก้อนเพราะว่าเป็ดเราวันนี้ประมาณกับ2 โล เพิ่มน้ำหน่อยนะน้ำมันน้อยไป เป็ดต้องต้มใช้เวลาหน่อย ใส่ขาว
เพิ่มน้ำตาลทรายไปอีก ขาดหวานนะจี้เพ็กบอก
ขาดหวานพะโล้ต้องออกหวานๆนิด
อย่าตกใจนะหม้อใหญ่มาก
ๆหม้อใหญ่อย่างเงี้ย เป็ด2 กิโลกว่านะ เลือกพวกอะไรมัน โอ้ข้าว เริ่มใส่เป็ดลงไปเร็วนะคะนี่ น่องมัน2 4และ5นี่ใส่ปาก สะดวกนะเดี๋ยวนี้จะกินอะไรมันมีอารมณ์อะไรมีครบหมด ไม่ต้องมานั่งทำให้ลำบาก นี่ตีนมัน
ไม่เน้นเนื้อนะจี้เพ็ก <laughs> เน้นกระดูก
เน้นตีนกินตีน
ใส่เหล้านะครับ ใส่เหล้าจีน
อ้าว สุกแล้วนะคะโอ้ยน่ากินจริงๆ จุกนี้นะคะ
เมื่อกี้จี้เพ็กปรุงเพิ่ม
เมื่อกี้เพิ่มไอ้ซีอิ๊วขาวไปประมาณทัพพีหนึ่ง
1ทัพพีนะ
ปิดแก๊สก่อน มันอร่อยเลยรสชาติมาเลย พอเมื่อกี้มันยังจืดอยู่นะเราทำมันจืดพอเพิ่มซีอิ๊วเข้าไป เป๊ะเลยสูตรนี้พอดีเป๊ะเลย แล้วเป็ดเราซื้อแบบนี้มันจะไม่มีกลิ่นเลยนะทำมาแล้วอร่อยมากเนี่ย นี่เปื่อยแล้วนี่ น่องนี่ก็เปื่อยแล้ว ซื้อแบบเลือกซื้อแบบอะไรอะไรมันอย่างนู้นอย่างนี้ชอบตรงไหนก็ซื้อตรงนั้นนะ รู้สึกว่าอร่อยดี มันทำง่ายด้วยไม่ต้องกลัวที่ว่าตรงนั้นจะเหม็นตรงนี้จะเสียอะไรเนี่ย ถ้าทั้งตัวที่ไม่ค่อย ทำทั้งตัวทำไม่ค่อยเป็นเราไปลวกเสื้ออย่างนี้นะ สึกเข้าท่ากว่า เนี่ยตีนมันก็เปื่อยหัวมันก็เปื่อย น่ากิน เป็ดพะโล้ เปื่อยแล้วเสร็จแล้วนะคะแต่จี้เพ็กคิดว่าวันนี้จะมากินกับเส้นหมี่นะ หมี่ไข่ของ เฮียไรกีที่โคราชเนี่ย มีไข่ของเฮียไรกีเนี่ยส่งมาให้
เส้นหมี่พรีเมียมนะ
เส้นหมี่พรีเมียมอร่อยมากเนี่ย มีเบอร์โทรด้วยนี่ อยากซื้อก็ซื้อได้เลย 068-583-1944 ไรกี
บะหมี่ไข่ต้องไร้กี่
ที่โคราชนะคะเขาส่งมาให้จี้เพ็กกินดู
นะ มีไข่พรีเมียม
แต่กินหลายครั้งส่งมาหลายครั้งแล้วแกส่งให้ตลอดเฮียส่งมาให้กินตลอด เนี่ยอร่อยมากในวันนี้นึกถึงอยากกินเส้นหมี่เนี่ยแหละแล้วตัวมาโดยต้ม เป็ดพะโล้ขึ้นมาเดี๋ยวจะมากินด้วยเส้นหมี่นะคะเดี๋ยวต้องไปลวกเส้นหมี่ก่อนกับหัวงอกมาเชิญมาตามมา
ไอ้พวกนี้รู้ไปไหนแล้ว
ฮะ
ใส่ถั่วงอก
ใส่ต้นหอมนิดนึงนะต้นหอมผักชี ทีนี้ เป็ด น่อง อันหนึ่ง เอาปากกับน่องด้วยกันนะ มาชิมนะ กินไม่หมดถ้วยนั้นน่ะ รู้อยู่แล้ว นี่เห็นไหมเปื่อยดีเนี่ย เปื่อยจริงๆเลย
ประมาณสัก
30 นาทีครึ่งชั่วโมง
เกินชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงนึงเลยนะ ประมาณชั่วโมง เปื่อยหมด
เมื่อกี้ลืมบอกนะอย่าลืมช้อนฟองออกด้วยนะ
ช้อนฟองช้อนไขมันทิ้งไปหน่อยนึง หน้ามันอะเมื่อกี้ช้อนหน้าทิ้งไปนิด
ตอนเริ่มตอนใส่เป็ดอ่ะอย่าลืมช้อนฟองออกด้วย มันจะได้น้ำซุปจะได้ใสๆนะ
กินคนเดียวไม่หมดแล้วถ้วยใหญ่ๆอ่ะพี่เพ็กอะ เนี่ยนี่มันอร่อยเนี่ยส่วนนี้นะ เนี่ยนี่มัน
ปากเป็ดเหรอ
ปากมัน
ลิ้นเนี่ยเราหาไม่ได้นะ
เวลาเราไปกินที่ร้านนะไม่ค่อยมีให้เรากินนะ
เพราะว่ามันโดนตัดไปตั้งแต่
เจ็บใจ ไอ้นี่มันยังมีลิ้นไหม
ไม่มี
อ๋อมันลิ้นโดนเฉืองแล้วเหรอ
ลิ้นโดนเฉือนเอ๊ะหรือว่าลิ้น
นี่ไม่ใช่ลิ้นเหรอ
เออใช่ใช่
เนี่ยลิ้นแต่ถ้าเราไปกินที่ร้านนะไม่ค่อยมีอยากให้กินนะ เขาบอกขายหมดบ้างอะไรบ้างนี่ใช่ไหม
อืมใช่
ไอ้กินแล้ววันนี้ อร่อย เดี๋ยวพี่เป๊กจะทำการชิม อย่าสุดยอดเลย มันมากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเลยเนี่ย เนื้อมันเนื้อน่องนี่ก็เปื่อยเนี่ยเลือกเสื้ออย่างเนี้ยมาทำโอ้ยสบายมาก ผักชี
เครื่องปรุงก็ไม่ต้องมีอะไรมากนะอย่าทำอะไรให้ยากนะ
เครื่องปรุง
แบบจี้เพ็กทำยากจี้เพ็กไม่ทำจี้เพ็กบอก
เราไม่อยากทำยากๆยากๆเดี๋ยว FC เราเห็นแล้วเขาจะทำตามเขาก็ลำบากนะพี่เพ็กก็เลยเอาหาวิธีที่ง่ายๆมาทำให้ดู ใช่ไหมทำได้กินได้ง่ายๆ มันไม่ยากไปซื้อเป็ดก็ซื้อที่แมคโครเลือกชิ้นส่วนได้เลย ซื้อตีนสักถุงซื้อปากสักถุงซื้อน่องสักถุงเอากินเป็นครอบครัวใหญ่เลย อร่อยนะ อร่อยมากเลย แต่กินแค่นี้พอถ้วยใหญ่กินไม่หมดพี่ก็ อร่อยจริงๆเส้นหมี่ก็อร่อยน้ำเป็ดก็อร่อย
เข้ากันนะ อ๋ออย่าลืมอะไรนะที่ทำพริกน้ำส้ม พริกทำง่ายๆนะ
พริกน้ำส้มนี่ง่ายๆเอาพริกไอ้จินดาสด หรือสีแดงนะคะแล้วก็มาโขกๆแล้วใส่น้ำส้มสายชูไปเนี่ยพริกน้ำส้ม ง่ายๆไม่เติม
เติมอะไรอีกไหมไม่มี
เนี่ยกระเทียมอันนี้ก็เจียว สับๆมาเจียวนี่กินเนื้อเป็ดให้ดูนะเนื้อเป็ดมันเปื่อยมากเลยอร่อย เนี่ย น่องเนี่ย แบบนี้บางคนก็เอาเลือดใส่อีกนะหนุ่มนะ
เลือดไก่ใส่ เขาใช้เลือดไก่
ไม่ใช่เลือดเป็ดนะ
ไม่ใช่
อร่อยอร่อยพอได้ เยี่ยม ตามได้นะคะคลิปนี้ เห็นแล้วอย่าลืมถ้าใครชอบก็ ช่วยกันกดติดตามให้จี้เพ็กด้วยกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยและอย่าลืมช่อง Facebook ด้วยนะคะช่วยกันไปกดติดตามให้ด้วยแล้วจี้เพ็กก็ เส้นหมี่เนี่ยสมมติว่าจะซื้อเนี่ยของได้กี่นะคะแต่ว่าไม่ได้ขายนะคะต้องไปโทรไปซื้อเองมีเบอร์โทร
สวัสดีปีใหม่ แฟนคลับจี้เพ็กด้วยนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับในปีใหม่นี้นะครับ ขอให้ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยร่ำรวยนะครับได้มีเงินมาอุดหนุนก็หนุ่ม
พ้นจากโควิดเลย
<laughs> นะโอเคก็มีเหมือนเดิมนะครับเครื่องแกงต่างๆเขียวหวานผัดเผ็ดคั่วกลิ้งมัสมั่น แกงส้มแกงกะทินะครับมีหมดเลย นะครับมีน้ำตาลดอกมะพร้าวน้ำหอม ทำหวานได้ทำคาวได้นะครับอันนี้กิโลละ100แล้วก็มีปลาชิงช้างกรอบนะพร้อมกินได้เลย
พร้อมกินพร้อมเอาไปยำได้
กินเล่นไม่หวานนะเพราะไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นกะปิดีนะ <coughs> อันนี้ก็ จะทำ ผัดได้แกงได้ทำน้ำพริกได้ครบนะครับอันมีอันใหม่นะอันใหม่มานะครับก็หนุ่มไปพัทลุงมาเลยซื้อมานิดหน่อยมาฝาก ใคร
แฟนคลับ
สั่งซื้อทันก็สั่งมานะครับอันนี้สาคูแท้สาคูบ้านนะ
จากคูบ้านในครึ่งกิโลนี่150 บาทเอง นะสิบแยกไปทำกับเนี่ยใส่น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยสุดยอดอร่อยมาก
สาคูแท้สาคูบ้านนะ
แล้วบอกวิธีทำอะไรไปหมดเลยนะคะเนี่ยใส่วิธีทำไปให้ด้วย
ครับแล้วก็มีซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำเนี่ยเรามาทำเนี่ย
น้ำตาลแสง
ทำพะโล้อร่อยมากเนี่ย
กุ้งแห้งเกรดเอนะครับแล้วก็มีสัวนะด้านหลัง ด้านอันนี้มันจะเป็นห่อเล็กอีก10ห่อนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะยังมี ไตปลาแห้ง แล้วก็น้ำชุบคั่วยังมีเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็น ส้มแขกส้มควายนะ ขีดละ50 บาทนะครับมีเหมือนเดิม แล้วมีเพิ่มเติมใหม่ก็มีเคยเจี้ยนนะใครสนใจอยากกินเคยเจี้ยนที่เพชรก็ทำได้นะครับตอนนี้
ทำไก่เจียนให้นะ
นะกระปุกละ100ซื้อไปลองกินดู นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย